คิดถึงแฟนเก่า สัมผัสสยอง ในสมัยเรียนมหาวิทยาลัย ผมคบกับผู้หญิงคนหนึ่งได้เกือบสามปี ชื่อของเธอคือนุ้ย เป็นสาวใต้ที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพ ด้วยความที่เธอเป็นสาวใต้เลยมีผิวเข้ม ตาคม ผมหยักศกในแบบคนใต้ เราทั้งคู่ถ้ามีอะไรก็จะช่วยกันมาตลอด ทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน เพราะในวันหยุดนุ้ยมักจะออกไปทำงานพิเศษ เธอเป็นคนขยันไม่เกี่ยงงาน ทำตั้งแต่ขนผักในตลาด เป็นลูกจ้างร้านขายเสื้อผ้า หรือแม้แต่รับสอนพิเศษเด็กมัธยม ไม่ว่าเหนื่อยจนอาบเหงื่อแค่ไหน ผมก็จะเห็นรอยยิ้มเจือบนแก้มของเธออยู่เสมอ ด้วยความที่เธอเป็นสาวบานๆเป็นคนยิ้มเก่ง ใจดี ในบางครั้งหรืออาจจะหลายๆครั้งที่ผมทำตัวงี่เง่า นุ้ยก็มักจะรับฟังและเป็นฝ่ายยอม ยังไงก็อยู่ด้วยกันสองคนนี่นา ทะเลาะกันไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานี่เนาะ เธอมักจะพูดออกมาแบบนั้น พร้อมกับรอยยิ้มบนแก้มของเธอ พวกเราทั้งคู่คบกัน จนกระทั่งเราเรียนจบมหาวิทยาลัย พอเข้าสู่วัยทำงาน ผมก็สมัครเข้าทำงานในบริษัทการเงิน การลงทุนต่างชาติได้สำเร็จ ในตอนนั้นผมเป็นน้องใหม่ไฟแรง ที่ใครๆในบริษัทต่างพูดถึง ทำให้ทั้งตำแหน่งและเงินเดือนของผมขึ้นเร็วมาก นุ้ยยินดีกับผมที่ได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น ในขณะที่นุ้ยยังคงสมัครงานที่ไหนมิได้ เธอทำงานพิเศษ พร้อมกับยื่นส่งเรซูเม่สมัครงานไปยังบริษัทต่างๆ แต่ก็ยังไม่เคยได้รับการตอบรับเลยสักครั้ง จนเวลาผ่านไป ก็มีผู้หญิงที่อยู่ในบริษัทเดียวกันเข้ามาติดพันผมหลายคน คนที่ผมสนิทด้วยมากที่สุดก็คือมิน มินเป็นสาวกรุงเทพหน้าตาดี ผิวขาว ผมยาว ตากลมโต แต่งตัวเก่งและพูดเก่ง ตอนนั้นเองที่ผมได้นอกใจนุ้ยมาคบกับมิน เริ่มกลับหอพักดึกขึ้น หรือบางวันก็ไม่กลับ จนสุดท้ายเราทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน ผมรอจังหวะที่เราจะทะเลาะกันมาโดยตลอดเพื่อหาเหตุผลในการบอกเลิก ผมได้พูดคำหยาบมากมายใส่เธอ ทั้งยังบอกว่า ชีวิตผมก้าวหน้าขึ้นทุกอย่างแต่เธอมีแต่ย่ำอยู่กับที่ การงานก็ไม่มีทำเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่ผมมีหน้ามีตาในสังคมมีชื่อเสียงมากขึ้นทุกวัน แล้วเธอล่ะมีอะไรดีบ้าง แค่เป็นลูกจ้างที่นั่นที่นี่ไปวันๆผมหาเงินเดือนได้ตั้งเท่าไหร่ ดูตัวเองบ้างสิหาเงินได้แค่เดือนชนเดือน อยู่กันไปก็ไม่มีวันเจริญขึ้นมาหรอก ผมพูดออกไปแบบนั้นเต็มปากเต็มคำเพื่อให้เธอโกรธเกลียดให้เธอช้ำใจ จะได้บอกเลิกกับผมไปเสียที แต่สุดท้ายแล้วเธอกลับไม่ได้โกรธผมเลย เธอเอาแต่โทษตัวเองขอโทษซ้ำๆอยู่อย่างนั้น สุดท้ายผมเองที่เป็นฝ่ายบอกเลิกเธอ แล้วออกมาจากหอพักนั้น เดินออกมาโดยไม่แม้แต่จะหันหลังกลับไปมอง แม้จะได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของนุ้ยดังไล่หลังมาก็ตาม ชีวิตที่ผมอยู่กับมินเป็นชีวิตแบบคนยุคใหม่ที่ผมเคยคิดว่าต้องการ พวกเราเช่าซื้อคอนโดใกล้กับรถไฟฟ้าเพื่อไปทำงานได้สะดวก มินเป็นคนแต่งตัวเก่งเลือกของเก่ง เงินเดือนส่วนใหญ่ของเธอก็จะหมดไปกับการแต่งตัว เครื่องสำอางกระเป๋า รองเท้าเสื้อผ้าใหม่ๆ ซึ่งเธอบอกว่าการใส่เสื้อผ้าซ้ำไปทำงานจะทำให้คนในบริษัทดูถูกเอาได้ ในช่วงคืนวันศุกร์พวกเราจะออกไปแฮงเอาท์กันที่บาร์ร้านประจำมีไปเที่ยวผับกันบ้างอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง แต่พออยู่ด้วยกันไปสักพักผมกลับไม่มีความสุขกับสิ่งเหล่านี้เลย ผมไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้มาตั้งแต่แรก มันเป็นแค่ความหลงเพียงชั่ววูบ ผมมีความสุขกับการอยู่แบบสมถะมากกว่า ไม่อยากใช้เงินไปกับการกินดื่มเที่ยวหัวราน้ำจนไม่เหลือเงินเก็บในแต่ละเดือน ไม่อยากใช้ชีวิตที่ไม่มั่นคงเพราะการจับจ่ายแบบมือเตอ ผมเคยพยายามคุยกับมิ้นเรื่องการใช้เงิน แต่ทุกครั้งก็จะลงเอยด้วยการทะเลาะกัน เธอไม่ได้อยากจะสมถะอยากสนุกอยากเที่ยว สุดท้ายผมกับมิ้นก็คุยกันน้อยลง ในบางวันเธอก็ไม่ยอมกลับมานอนที่คอนโด พอผมถามเธอก็มักจะบอกว่าไม่ให้ยุ่งเรื่องส่วนตัว ซึ่งเพื่อนในที่ทำงานของผม มันแอบมากระซิบบอกกับผมว่า เธอแอบไปอ่อยผู้จัดการคนใหม่ที่มีตำแหน่งสูงกว่าและมีเงินเดือนสูงกว่า ผมได้แต่ปลงกับเธอ มันเป็นความรู้สึกเบาโหวงว่างเปล่าภายในหัวใจ ในคืนหนึ่งที่มิ้นไม่ได้กลับมานอนที่คอนโด ผมรู้สึกถึงความเหงาที่เกาะกุมจิตใจ อยากจะคุยกับใครสักคนที่พอจะให้คำปรึกษาให้ระบายความรู้สึกได้ ผมเลื่อนปัดเบอร์โทรศัพท์ไปเรื่อยๆ เบอร์ของเพื่อนที่ทำงานแต่ละคนเลื่อนผ่านตาผมไป จนกระทั่ง ผมไปสะดุดกับเบอร์โทรหนึ่งที่ผมไม่ได้โทรหามานาน เบอร์ที่ผมคิดว่าลบมันออกไปจากเครื่องแล้ว เบอร์โทรของนุ้ย ผมกดโทรหาเธอด้วยความรู้สึกหน่วงๆเพราะผมเองที่เป็นคนผิด จึงไม่กล้าคุยกับเธอหรือโทรหาเธอมาโดยตลอด แต่คืนนี้ผมอยากโทรไปขอโทษเธอกับเรื่องทั้งหมดที่ผมได้ทำลงไป เสียงปลายสายของนุ้ยฟังดูตกใจ เมื่อรู้ว่าคนที่โทรไปหาเธอคือผม แต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็คุยกันได้ไม่สนิทแบบคนรักเหมือนแต่ก่อน เราทั้งคู่ต่างไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบของกันและกัน เธอเป็นยังไงบ้าง ผมเป็นยังไงบ้าง นุ้ยเล่าว่า ตั้งแต่ที่ผมทิ้งเธอไปเธอก็เสียใจมากแต่ตอนนี้ทำใจได้แล้ว และเธอยังไม่มีใคร ยังคงทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ที่เดิม ฟังเพลงเดิมที่เคยฟังกับผม ชอบดูหนังเรื่องเดิมๆและยังกินข้าวร้านประจำร้านเดิม เธอไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยสักนิด แต่กับตัวผมเมื่อหันมองตัวเอง ผมกลับเปลี่ยนไปมากจนแทบจะหมดทุกอย่าง เปลี่ยนไปในทางที่แย่ๆอย่างไม่น่าให้อภัย ในคืนนั้นผมขอโทษหนุย เธอร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาเมื่อได้ยินคำขอโทษ เธอไม่ได้คาดหวังให้ผมขอโทษเลยสักนิด คิดว่าเธอทำใจได้แล้ว แต่พอได้คุยกันจริงๆเธอก็ยังทำใจไม่ได้ เธอยังคงคิดถึงผมอยู่ตลอด ในค่ำคืนนั้น ผมคุยกับเธอจนเกือบถึงเช้า ก่อนที่เธอจะลาเข้านอนเพราะต้องออกไปทำงานกลัวว่าจะตื่นไม่ไหว ผมเลยขอร้องเธอว่า ขอให้ผมโทรหาอีกได้ไหม ซึ่งเธอก็ตอบรับผมอย่างยินดี ในค่ำคืนนั้นหัวใจที่ว่างเปล่าของผมราวกับได้รับการเติมเต็ม มันทั้งอิ่มเอมทั้งเป็นสุขใจ ไม่กี่วันต่อมา มิ้นก็บอกกับผมว่าเธอขอเลิกกับผม และจะขอย้ายออกไปอยู่กับผู้จัดการคนใหม่ ในตอนนั้นผมไม่ได้รู้สึกหึงหวงอะไรกับเธอเลย ผมได้แต่พยักหน้ารับ ฟังเธอแล้วปล่อยให้เธอเก็บข้าวของย้ายออกไปแต่โดยดีโดยไม่ได้ห้ามเลยแม้แต่น้อย คืนนี้ผมก็ยังโทรหานุ้ยอีก ถึงแม้จะเป็นคำพูดเดิมๆบรรยากาศเดิมๆที่คุยกัน แต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกสงบและเป็นสุขใจยิ่งกว่าทุกครั้ง ผมบอกกับนุ้ยว่าผมกับมิ้นเลิกกันแล้ว ผมขอกลับไปคบกับนุ้ยอีกได้ไหม ซึ่งเธอก็ตอบผมกลับมาว่า เธอไม่เคยเลิกกับผมเลย เธอยังคงรักผมเสมอมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ พอได้ยินเพียงแค่นั้นผมก็รู้สึกเหมือนกับถูกปลอบประโลม ขนาดผมทำผิดกับเธอไปเธอก็ยังให้อภัยผมได้ เธอบอกผมว่ายังคงพักอยู่ที่เดิมห้องเดิมเพราะหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะกลับมา หลังจากที่วางสายไป ผมก็รีบลงจากคอนโดไปที่รถ ขับตรงไปยังหอพักของนุ้ยที่ผมเคยอยู่ ถึงแม้จะเป็นเวลาที่ดึกมากแล้วจนถนนในตัวเมืองว่างเปล่าไม่มีรถเลยสักคันก็ตาม แต่หัวใจของผมในตอนนี้มันเรียกร้องว่าอยากเจอนุ้ยอยากเจอแฟนเก่าเป็นที่สุด เพียงไม่นานผมก็เข้ามาถึงหอพักที่เคยอยู่ คีย์การ์ดอันเดิมที่มีอยู่ยังคงใช้งานได้ ผมรูดเปิดประตูแล้วขึ้นไปที่ชั้นหก ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของหอพัก เดินไล่ลำดับเลขห้อง จากห้องหกศูนย์หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงห้องหกศูนย์แปด ห้องของนุ้ยที่อยู่สุดทางเดิน ตอนนั้นใจผมเต้นแรง ผมเอื้อมมือไปเคาะประตูหน้าห้องแล้วยืนรออยู่ตรงนั้น สักพักหนึ่ง บานประตูห้องก็แง้มออก ผมเห็นนุ้ยชะโงกหน้าออกมามอง ดูเธอประหลาดใจที่เจอผม มามาได้ยังไงเนี่ย ไม่คิดว่าจะมาหานุ้ยตอน ผมไม่รอให้เธอพูดจบ รีบพุ่งเข้าไปสวมกอดเธอเต็มวงแขน ซุกหน้าลงกับอกของเธอ แล้วก็เอ่ยคำขอโทษที่ทิ้งเธอไป พูดออกมาซ้ำๆซึ่งนุ้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรผมเลยสักคำเธอลูบหัวผมอย่างอ่อนโยนต้อนรับที่ผมกลับมาหาเธอ ภาพบรรยากาศเก่าๆไหลพรั่งพรูออกมาเต็มไปหมด ของทุกชิ้นยังคงจัดเรียงเอาไว้เหมือนเดิม ทั้งเตียงนอนโต๊ะริมหน้าต่าง แจกันดอกไม้ ไม่มีของชิ้นไหนถูกย้ายหรือเปลี่ยนที่ไปเลยสักชิ้น มันยังคงเหมือนเดิมตั้งแต่วันที่ผมทิ้งเธอมา แม้แต่ชุดนอนที่นุ้ยใส่อยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นชุดเดิมในวันที่ผมไป คืนนั้นผมนอนกับนุ้ย นอนกอดเธอทั้งคืนด้วยความคิดถึง จนกระทั่ง นาฬิกาข้อมือของผมบอกเวลาตีสาม
ยังจำวันที่เธอจากเราไปได้ไหม ตอนนั้นเวลาก็ประมาณนี้แหละ
นุ้ยพูดพร้อมกับพราจากอ้อมกอดของผม เธอลุกออกจากเตียงไปค้นของบางอย่างออกมาจากตู้ มันคือเชือกฟางรัดของสีแดง จะทำอะไรนะนุ้ย ผมถามออกไปท่ามกลางความตกตะลึง ไม่เห็นว่าเธอผูกเชือกเป็นทบเข้าด้วยกัน เอาเชือกด้านหนึ่งคล้องกับคอ แล้วลากเก้าอี้มาตั้งไว้ใต้พัดลมเพดาน ก่อนที่เธอจะปีนขึ้นไปผูกปลายเชือกอีกด้านกับพัดลม
นุ้ยก็ทำเหมือนกับพี่ทำอยู่ทุกคืนไง ทรมานมากเลยนะ ทำทุกคืนแบบนี้ รอเธอกลับมาตลอดเลย
เธอเตะเก้าอี้ล้มลง ร่างของเธอห้อยต่องแต่งอยู่กับพัดลมเพดาน ตาเหลือกลิ้นจุกปากฟองน้ำลายแตกฟอดออกจากปาก เท้าปัดไปไปมาหาที่เหยียบยันแต่ก็ไม่ถึง ผมลุกพรวดออกจากเตียงเพื่อจะดันร่างของเธอ แต่ก็สายไปเสียแล้ว นุ้ยห้อยต่องแต่งแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นไม่ขยับเขยื้อนอีก ผมยังคงมือสั่นกับภาพตรงหน้า ในขณะร่างที่ห้อยต่องแต่งของนุ้ยเริ่มเน่าบวมอืดอย่างรวดเร็ว เน่าบวมจนกระทั่งส่วนตัวหลุดร่วงลงมาบนพื้น ส่วนที่เป็นหัวยังคงห้อยติดอยู่กับเชือก หัวที่ห้อยติดอยู่กับเชือกขยับปากพูดกับผมว่า
มึงมาสักที กูรอให้มึงมาแทนกูอยู่ตั้งนาน กูตายอยู่ในนี้ไปผุดไปเกิดไม่ได้ มึงมาแทนกู มา มึงมาแทนกู
ผมหน้าซีดเผือดกับภาพตรงหน้า อึดอัดหายใจไม่ออก จนสติหลุดเป็นลมล้มลงไปกับพื้น ภาพทุกอย่างตรงหน้าดับวูบไป แสงตะวันในยามเช้าส่องลอดเข้ามาในบานเกล็ดของหน้าต่าง แสงส่องพาดลงมาที่ดวงตาปลุกให้ผมตื่นจากนิทรา ภาพเพดานที่ผมเห็นเต็มไปด้วยหยากใย เตียงที่เต็มไปด้วยฝุ่นจับหนา ของทุกอย่างภายในห้องนั้นเก่าโทรมเหมือนกับห้องนี้ถูกปิดตายเอาไว้หลายปี ผมรีบออกมาจากห้องแล้วได้ไปสอบถามเกี่ยวกับนุ้ยที่พักอยู่ในห้องหกศูนย์แปดกับเจ้าของหอพัก เธอบอกกับผมว่า นุ้ยแขวนคอตายกับพัดลมเพดานในห้องนั้น ด้วยความที่อยู่ชั้นบนสุดและห้องสุดทางเดิน ซึ่งชั้นหกไม่ค่อยมีคนมาพักอยู่แล้ว จึงทำให้ไม่มีใครรู้ว่านุ้ยตายแล้ว กว่าจะมีคนรู้เข้าก็ปาเข้าไปตอนที่เจ้าของหอพักได้มาเก็บค่าเช่า ในตอนนั้นมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากห้อง ซึ่งตอนแรกเจ้าของหอพักคิดว่าเป็นกลิ่นขยะ แต่พอยิ่งเคาะเรียกนานเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา ก็เลยใช้กุญแจสำรองไขเข้าไปดูในห้อง เจ้าของหอพักถึงกับอ้วกแตกเพราะกลิ่นเน่ามันตีออกมาตอนเปิดประตู มันเหม็นจนเกินจะรับได้ แล้วภาพที่เห็นคือ ร่างเน่าบวมอืดช้ำเลือดช้ำหนองของนุ้ยกองอยู่บนพื้น ส่วนหัวติดอยู่กับเชือกฟางสีแดงที่ใช้ผูกคอ หลังจากวันนั้นชั้นหกของหอพักก็ไม่ได้เปิดให้ใครเช่าอีก ผมรู้ดีว่าสิ่งที่ผมทำลงไปมันเป็นบาป ผมจึงได้บวชให้กับนุ้ยเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเธอ ถึงจะรู้ว่ามันไม่สามารถทดแทนหรือชดใช้ให้นุ้ยกับสิ่งที่ผมทำลงไปได้ แต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเธอคงให้อภัยผม และวิญญาณของนุ้ยจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ในสักวันหนึ่ง หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง